สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
แต่ก็ยังมีอีกคดีหนึ่งเหมือนกันซึ่งคดีนี้ก็ต้องตามต่อนั่นคือเรื่องของคดีกำนันนกครับวันนี้ทางอัยการมีการสั่งฟ้องกำนันนกครับจ้างวานฆ่าแต่ก็ไม่ฟ้องตำรวจที่เกี่ยวข้องอีกห้านายนะครับโดยอัยการนะครับมีการสั่งฟ้องขออภัยครับสั่งฟ้องกำนันนกนะครับข้อหาจ้างวานฆ่าสารวัตรสิวส่วนคดีกลุ่มตำรวจสั่งฟ้องยี่สิบสามกลุ่มตำรวจครับแล้วก็พลเรือนด้วยคดีเกี่ยวกับการละเว้นปฏิบัติหน้าที่ปมไม่ช่วยเหลือสารวัตรสิวแล้วก็ทำลายของกลางแต่ไม่ฟ้องอดีตผู้กำกับสน.พญาไทกับพวกอีกห้าคนนะครับฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่ครับส่วนผู้กำกับเบิ้มเองก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้ครับในเรื่องนี้ครับนายประยุทธ์เพชรคุณครับโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดนะฮะพร้อมด้วยนายวัชรินทร์พานุรักษ์รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดและนายนาเคนทองไพวันนะครับรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดมีการร่วมกันแถลงข่าวผลการพิจารณาคดีสั่งฟ้องนายประวีณนะครับจันคล้ายหรือกำนันนกโดยนายวัชรินทร์เนี่ยกล่าวว่าคดีนี้แบ่งเป็นสองสำนวนครับได้แก่นะครับคดีฆาตกรรมพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือสารวัตรสิวนะฮะในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและจ้างวานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับซึ่งมีผู้ต้องหาคือนายหน่องหรือนายธนันชัยมั่นมากผู้ต้องหาที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจวิสามัญและกำนันนกครับโดยทางอัยการสำนักงานคดีอาญามีความเห็นนะฮะให้สั่งฟ้องกำนันนกตามที่พนักงานสอบสวนเสนอมาในคดีสั่งการนะครับจ้างวานฆ่าส่วนนายหน่องเนื่องจากถูกวิสามัญแล้วจึงมีคำสั่งยุติคดีครับส่วนสำนวนที่สองนะฮะซึ่ง ซึ่งเป็นสำนวนกล่าวหาเจ้าหน้าที่ตำรวจและพลเรือนรวม ยี่สิบแปด คนที่อยู่ในเหตุการณ์ครับขณะที่มีการยิงพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวในความเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่หรือการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบครับในประเด็นนี้ครับทางพนักงานอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตมีความเห็นสั่งฟ้องตำรวจครับได้แก่พันตำรวจตรีเกียรติศักดิ์สมสุขครับกับพวกและพลเรือนรวม ยี่สิบสาม คนครับในข้อหาที่แตกต่างกันไปซึ่งรวม หก คนแรกที่ถูกจับดำเนินคดีโดยเป็นกลุ่มที่ขับรถพากำนันนกหลบหนีและมีการทำลายพยานหลักฐานนะครับส่วนพลเรือนโดนข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานในการกระทำความผิดรวมถึงตัวกำนันนกด้วยครับซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเองทางพนักงานอัยการมีการนำตัวตำรวจและพลเรือนรวม ยี่สิบสาม คนไปส่งฟ้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางเรียบร้อยแล้วครับโดยนายประยุทธ์กล่าวยืนยันนะครับว่ากำนันนกเนี่ยถูกฟ้องทั้งสองศาลคือศาลอาญาและศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางโดยอัยการจะมีการเสนอศาลให้นับโทษทั้งสองสำนวนต่อกันขึ้นอยู่กับที่ศาลใดจะตัดสินคดีใดก่อนนะครับอย่างไรก็ตามยังมีตำรวจห้านายครับที่พนักงานอัยการสั่งไม่ฟ้องได้แก่พันตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษรอดีตผู้กำกับสน.พญาไทนะครับร้อยตำรวจเอกณัฐพลนาคกรครับพันตำรวจโทภัทรวรยาวิสุทธิ์และพันตำรวจเอกพานุทัศน์เหลืองสัจกุลนะครับและร้อยตำรวจโท มนัสจันมีทรัพย์ครับที่สั่งไม่ฟ้องครับเนื่องจากทางพนักงานอัยการเห็นว่าจัดในอยู่ในกลุ่มที่มีความเคลื่อนไหวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นพาผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลหรือสนับสนุนช่วยเหลือในด้านต่างๆแล้วก็ไม่ได้นิ่งเฉยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามฮะความเห็นนี้ยังถือว่ายังไม่เด็ดขาดเนื่องจากต้องนำตัวผู้ต้องหาและสำนวนสั่งฟ้องในวันนี้เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายในการฝากขังแต่หากพนักงานอัยการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาบางรายก็ต้องเสนอเรื่องไปที่ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้มีความเห็นทางคดีโดยหากเห็นแย้งความเห็นของอัยการก็ถูกส่งต่อไปยังอัยการสูงสุดวินิจฉัยชี้ขาดจึงถือว่าเป็นคำสั่งเด็ดขาดครับซึ่งถ้าอัยการสูงสุดมีความเห็นให้สั่งฟ้องตำรวจทั้งห้านายที่เดิมทีสั่งไม่ฟ้องในครั้งนี้ก็สามารถนำตัวตำรวจทั้งห้านายกลับมาดำเนินคดีได้ภายในอายุความ ยี่สิบ ปีครับ